นะฮะวันนี้ก็อยู่กับรายการ Digital Channel นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ เอ่อโหลดวิดีโอนะฮะ โหลดวิดีโอจาก YouTube นะฮะมาใส่ตัวเครื่องนะฮะ ก็ ง่ายๆกันเลยนะฮะก็ต้องมีโปรแกรมนี้นะฮะ เนี่ยโปรแกรม TubeMate นะฮะ TubeMate นะ TubeMate โอเค ก็ เข้าไปเลยฮะ โอเคสมมตินะฮะผมจะโหลด เอ่อโปรแกรมเอ่อวิดีโอไหนดี เอ่อ คือหน้าแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วกดค้นหานะพิมพ์นะฮะไปว่า วิดีโอที่เราจะโหลดอะเช่นอะไรดี อืมอะไรดีวะ อ่าลอง ลองเข้ารายการผมก่อน อ่ะสมมุตินะผมจะโหลดวิดีโอ ออกจากกลุ่มแป๊บนะฮะ โอเคนะสมมติผมจะโหลดวิดีโอนี้นะฮะ ก็กดไป โอเคมันก็จะอย่างนี้นะฮะแล้วก็ เอ่อ กดตรงเนี้ยเออ กด เอ็ม พี สี่ สามร้อยหกสิบ พี ตรงนี้นะฮะ ก็กดไป นะแล้วก็รอมันโหลดแค่นี้ฮะเสร็จแล้ว ดูฮะ อ่ามันก็จะทำการโหลดนะ เออมันก็โหลดเสร็จแล้วนี่หว่า มันโหลดไม่ได้อันนี้ก็โหลดได้นี่หว่า เออทำไมโหลดไม่ได้วะ ก็ไม่รู้นะแต่ ของผมมันโหลดไม่ คือมันก็โหลดได้ทุกเครื่องนะฮะก็ง่ายๆนะ TubeMate นะโหลดจากไหนนะ มีในเพโซแล้ว อ๋อ ขออภัยนะ โอเคเข้าเพโซไป โอเคพิมพ์นะฮะไปว่า TubeMate นะฮะ นี่ อันที่สองนะฮะ อันนี้นะฮะ ก็ ก็อันนี้นะฮะก็มาโหลดเลยนะฮะก็โอเคสำหรับวันนี้นะสวัสดีครับ